สวัสดีครับขายแรงแต่งนางครับก็เน้นจังหวะคอร์ดง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะลงคอร์ดไว้ข้างๆนี้นะครับแล้วก็จะอธิบายวิธีการตีคอร์ดไว้ท้ายๆคลิปนะครับผม อ่า ลองไปฟังกันเลยครับ สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้า เพื่อความรักสองเรา พี่ขอเอาหัวใจเดิมพัน เดินทาง จากนามาขายแรงงาน หวังว่าสักวัน ฝันเราคงเป็นจริง ขอเอาแรงกายและใจมุ่งมั่น เสียเหงื่อเพื่อน้องทุกวัน เข้าทำงานขายแรงแย่งชิง เหนื่อยกายก็ทนเพื่อคนรักจริง ขอเพียงยอดหญิง อย่าทิ้งพี่ไปกลางคัน ความรู้ต่ำแรงงานก็ราคาถูก อดทนปนทุกข์ เดินบุกเดินลุยทุกวัน เปลี่ยนแรงเป็นเงิน เผชิญกับความร้าวราน จะไปให้ถึงความฝัน ฝันถึงงานวันแต่ง ขอแรงคนดีให้คอยพี่บ้าง ได้โปรดถนอมใจนางอย่าจืดจางระวังแก้มแดง รักจริง อย่าให้ใครชิงตำแหน่ง เก็บรักษาแก้มแดงรอคนขายแรง จะไป แต่งงาน ความรู้ต่ำ แรงงานก็ราคาถูก อดทนปนทุกข์เดินบุกเดินลุยทุกวัน เปลี่ยนแรงเป็นเงิน เผชิญกับความร้าวราน จะไปให้ถึงความฝัน ฝันถึงงานวันแต่ง ขอแรงคนดีให้คอยพี่บ้าง ได้โปรดถนอมใจนางอย่าจืดจางระวังแก้มแดง รักจริง อย่าให้ใครชิงตำแหน่ง เก็บมารักษาแก้มแดงรอคนขายแรง จะไป แต่งงาน โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับขายแรงแต่งนางนะครับสำหรับเพลงนี้ถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับนะครับให้ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่ห้าได้เลยนะฮะวันนี้เราจะไม่ใช้คาโป้ก็คือเน้นจังหวะเน้นคอร์ดง่ายๆสำหรับมือใหม่แต่มือใหม่จะงงนะครับก็ เป็นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆเสียงต่ำๆนะครับร้องง่ายๆสำหรับมือใหม่ครับก็เพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆแค่สองจังหวะเหมือนเดิมนะครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับก็คือตีคอร์ดแบบนี้นะครับลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับแบบนี้นะครับ ลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับ สำหรับจังหวะนี้จะใช้ในช่วงเริ่มต้นเริ่มร้องเพลงเลยนะครับตัวอย่างดังนี้นะฮะ สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้า ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับแบบนี้นะครับและก็อีกจังหวะหนึ่งครับเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนั่นเองนะครับจะใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดนะครับอลองฝึกแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับเวลาเราฝึกนับให้ต่อเนื่องกันให้รันต่อเนื่องกันให้ฝึกนับแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่านะครับแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มจากช้าๆก่อนก็ได้นะครับลองฝึกช้าๆก่อนแล้วก็ไล่ให้ตรงห้องไล่ให้เร็วๆขึ้นเดี๋ยวก็จะเล่นเพลงนี้ได้เองนะครับ สำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกจะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกันเข้ามาครับ สำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกครับขออนุญาตลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อ ถูกใจให้นำแน่ คอมเมนต์ให้แน่แม่ กดแชร์แน่จากเธอ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน